กลางเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ มีลูกค้าขอเข้ามานะคะว่าอยากชมงานสร้อยข้อมือหนึ่งบาท แต่ว่าขอเน้นลวดลายเป็นงานแฟชั่นหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คัดแบบลวดลายที่เป็นน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ เป็นงานแฟชั่นให้ได้ชมกันค่ะ เริ่มต้นกันเป็นงานสไตล์แพนโดล่าเลยนะคะ ก็จะเป็นงานสไตล์แพนโดล่าค่ะ สายสร้อยเป็นงานลายเบนซ์นะคะ ตกแต่งมี charming ค่ะ เป็นลายดอกกุหลาบนะคะ หัวใจฝังเพชร love นะคะ แล้วก็มีจี้ห้อยเป็นน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ เป็นงานลงยาด้วยนะคะ เส้นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับขนาดข้อมือ สิบห้า เซนนะคะ แบบงานสอง layer ค่ะ ก็จะเป็นงานสองเส้นนะคะ เป็นงานโซ่ฝรั่งนะคะ หรือโซ่เรือนะคะ สองเส้นคู่กันเลยนะคะ ตกแต่งห้อยจี้ค่ะ เป็นงานชาแนลนะคะ ลงยาสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ ลายนี้ก็ค่อนข้างที่จะแฟชั่นมากเลยนะคะ เหมาะกับขนาดข้อมือ สิบห้า เซนเช่นเดียวกันค่ะ แบบงาน วี ซี เอ ค่ะ รอบนี้เนี่ยจะมีเป็นงานลงยาสองสีเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานสีดำแล้วก็สีขาวค่ะ อันนี้เนี่ยจะดีอยู่ดีอย่างหนึ่งเลยตรงที่ว่าเขาจะมีเป็นปรับระดับได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นงานสีขาวเนี่ยก็จะมีห่วงปรับระดับได้ด้วยนะคะ ขนาดข้อมือก็ตั้งแต่ สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด เนี่ยใส่ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นงานสีดำนะคะ ก็คือจะไม่มีงานปรับด้านล่างนะคะ ขนาดข้อมือก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า นะคะ ใส่ได้นะ งานลายสร้อยโซ่ซีดีค่ะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นงานแบบว่าเป็นลายเลสซีดีนั่นเองนะคะ ซีดีแบบโป่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหนักหนึ่งบาทค่ะ ก็จะมีหลากหลายขนาดไซส์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมือ สิบห้า สิบหก นะคะ สร้อยข้อมือลายประคำยูลิงค่ะ สายสร้อยนะคะก็จะเป็นงานเม็ดประคำคล้องเข้ามานะคะ เป็นลายยูลิงนะคะ นี่เลย แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ลายนี้เนี่ยก็จะมีขนาดข้อมือเล็กนิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบห้า นะคะ แบบงานสไตล์ layer สองเส้นค่ะ ก็จะมีเป็นงานลายโซ่ฝรั่งนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านล่างเป็นงานลายเลสนะคะ พร้อมห้อยจี้หลุยนะคะ แล้วก็ดอกหลุยด้วยเลยนะคะ ลายนี้เนี่ยก็สามารถปรับระดับข้อมือได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีห่วงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขนาดข้อมืออยู่ที่ประมาณ สิบหก จนถึง สิบเจ็ด ใส่ได้เลยนะคะ งานลายเลสค่ะ ใครที่ชอบเป็นงานสไตล์ลายเลสนะคะ แต่ว่าไม่ชอบแบบว่าเรียบไปเลย แบนๆไปเลยนะคะ ก็แนะนำเป็นงานในนี้เลยค่ะ เป็นงานเลสแฟชั่นนะคะ ก็จะโปร่งนูนขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีงานห้อยจี้ให้ด้วยนะคะ เป็นงานห้อยจี้หัวใจนะคะ น่ารักน่ารักเลย ลายโซ่หลุยค่ะ ก็จะเป็นลายที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับงานแฟชั่นนะคะ ลายโซ่หลุยค่ะ ก็จะเป็นงานห่วงนะคะ ห่วงโปร่งนิดนึงนะคะห้อยจี้นะคะ ก็จะเป็นงานหลุยทั้งหมดเลย ดอกหลุยทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เลย ลายนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายความยาวเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่ข้อมือ สิบห้า เซนจนถึง สิบจุดห้า เซนเลยนะคะ แบบสุดท้ายค่ะ ปิดงานกันด้วยลายเสือคาเทียนนั่นเองนะคะ สายสร้อยค่ะก็จะเป็นงานลายเบนซ์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกึ่งโปร่งนิดนึงนะคะ ตัวจี้ค่ะ จะเป็นงานเสือคาเทียนะคะ ฝังพลอยนะคะ ทั้งพลอยขาวแล้วก็จะมีพลอยแดงให้ด้วยนะคะ ลายนี้เนี่ยขนาดข้อมือก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบหกจุดห้า นะคะ ใส่ได้นะคะ แบบที่นำเสนอให้ได้ชมนะคะ ก็จะเป็นงานแฟชั่นทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจลวดลายแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากให้แอดมินเนี่ยลองใส่ให้ได้ชมหน่อยนะคะ ว่าออกมาแล้วเนี่ยใส่มาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ ทาง ไลน์ หรือว่าลูกค้าที่รับชมผ่าน TikTok หรือ YouTube นะคะ สามารถคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์แอดเฟซกันมาได้เลยนะคะ